คนจะบอกว่าคนบ้าบรรลุธรรมไม่ได้หลวงตาเถียงเลย ได้ ขนาดคนปัญญาอ่อนใช่ไหมเนี่ยเมื่อกี้ยังเป็นพระอรหันต์ได้เลย แล้วพวกเราล่ะ ทำไมล่ะว่าคนบ้าบรรลุธรรมได้ก็นางปตาจาราไง ฮะ เถียงไหมล่ะ เพราะนางปตาจาราเนี่ย ถึงขั้นแก้ผ้าเลยนะ ร้องไห้มั่งหัวเราะมั่ง เห็นไหม พระพุทธเจ้าแค่เปล่งวาจาเปล่งเสียงว่า สติปตาจาราสติเธอหายไปไหน เห็นไหมคุกเข่าเลยเห็นไหมทำไมพระนางปตาจาราคุกเข่า เพราะกระแสเสียงนั้นผสมพลังก็ไป ช่วยเพราะมีถึงเวลา ด้วยบุญวาสนาของพระนางปตาจาราที่ไปเจอพระพุทธเจ้าผู้มีพลังงานมากเห็นไหมพลังงานที่เป็นกระแสเสียงเข้าไปสู่จิตสู่ใจคือสู่สมอง ของนางปตาจาราทำให้เกิดปีติปราโมทย์เห็นไหม สู่เป็นพลนาปิติเข่าอ่อนคุกเข่าน้ำตาไหลกาบเห็นไหมทั้งที่ยังไม่ได้ใส่ผ้าเลย บรรลุเป็นพระโสดาบันในขณะนั้นเลย เห็นไหม นี่การพบพระพุทธเจ้าถึงมีบุญวาสนามากเพราะตรงนี้เพราะถ้ามีพลังงานที่เสื่อมกระแสได้ถ้ามีเหตุมีปัจจัยพอมีนิสัยบรรลุเลย